ทุกคนคลิปนี้หนูจะพาชมผักคะน้าหนู แทะข้าวโพดแป๊บ จุดแรกเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน ต้นอ่อนอวบอวบอิ่มมากนี่ เหี่ยวๆนิดนึงนะคะ เพราะเที่ยงแล้ว นี่ดูต้นนี้ยังใหญ่ นี่ ให้ดูก้าน เท่านิ้ว ประมาณนิ้วก้อยนะคะ ประมาณนิ้วก้อยหนู นี่ มุมนี้นะคะ อันนี้พริกนะคะทุกคน ดูมะเขือเป็นดอกนะคะ แต่ไม่รู้จะทันหน้าหนาวหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ มุมแรกผ่านไป ดูมุมขอบสระทุกคน มุมขอบสระนะคะ นี่จ้ะ เหมือนนางไม่ค่อยได้แดดนะทุกคน มันแบบ มันมีเนี่ยกาบาน่าเนี่ยบังอยู่นะคะ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยโตนะทุกคน เนี่ย นี่เลย นี่ แต่สามารถไปทำแบบก๋วยเตี๋ยวผัดข้าว ข้าวผัดอะไรอย่างงี้ได้แล้วนะ คือตัดไปได้นะคะทุกคน มันกินได้แล้วนะคะ นี่ นี่ นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ทุกคนนี่ เหี่ยวๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันเที่ยงวันแล้ว หนูตัดไปต้นหนึ่ง ต้นไหนวะ หายไปไหนอะ นี่ต้นนี้หนูตัดไปแล้วเห็นไหม นี่มุมนี้ เนี่ยมุมเนี้ยหนูตัดไปแล้ว แล้วมันขึ้นมาใหม่เนี่ย สองหน่อเนี่ย สองกิ่งเนี่ยมันขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ มุมขอบสระนะทุกคน มันจะหนาวแล้ว ดูมะเขือหนู ไม่รู้จะเป็นลูกหรือเปล่านะคะ นี่ต้นนี้ก็ดอกเยอะเลยมะเขือนะ แต่ไม่รู้มันจะจับหรือเปล่านะ เพราะมันเริ่มหนาว นั่นแหละค่ะทุกคน พอมันหนาวคะน้าสวยนะคะ แต่ว่ามะเขือจะตายนะ อ่ะเดี๋ยวหนูว่าจะตัดไปใส่ข้าวผัดนะคะทุกคน มาดูว่าจะยังไง แทะข้าวโพดไปก่อน นี่ค่ะทุกคน ปลอดสารพิษนะคะ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะทุกคน รดน้ำอย่างเดียว นี่อาจจะมีรูแหว่งๆนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้แบบฉีดยาไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ก็คือปล่อยเองตามธรรมชาตินะ แบ่งหนอนกินด้วยนะคะ